ຊີ້ນງົວເຜົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັກຂະໜາດເລີຍ. ຍົກດ້ວຍບລອງ ເອີ້ນບລອງ ໂອ້ ສຸດຍອດເລີຍ. ໃສ່ຈັກສອງສາມຈອກນີ້ ໂອ້ຍ ເຊເລີຍໄດ໋ນີ້. ອັນນີ້ຄືຫ້າງພີ່ນ້ອງ ຫ້າງເພິ່ນເຮັດກິນພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່? ເພິ່ນຊິເຮັດຢູ່ຄົວກິນຢູ່ເທິງຫ້າງໂລດນະພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງ ນີ້ກໍເປັນພະແນກເຮັດຢູ່ເຮັດກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂທ້ ນີ້ເຮັດກິນພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ເຮົາບຸກຂຶ້ນຫ້າງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຂຶ້ນຫ້າງ ຫ້າງເຮັດກິນ. ອັນນີ້ເຮັດລາບເນາະ ເນາະ ຜັກລາບເນາະ. ມີຊອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ມີຮອດຊອຍຈຸນຳພຸ້ນໄດ໋ນະ. ອັນນີ້ຄືເປັນຫ້າງເຮັດຢູ່ເຮັດກິນພີ່ນ້ອງ ຂອງພີ່ນ້ອງຊົນເຜົ່າບຣູ ຫຼືພີ່ນ້ອງຊົນເຜົ່າລາວເທິງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຕອນນັ້ນມີແຈ່ວຂົມນຳເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ມີຮອດແຈ່ວຂົມ. <laughs> ໂທ້ ແຈ່ວກໍແມ່ນແຈ່ວຂົມຄັກແທ້ເນາະ ເນາະ.
ຂົມເລີຍ ຂົມຫຼາຍຢ່າງ.
ມາ ໂດຍ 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 ດຽວເຈົ້າຊິກິນ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕົວສອນອັນຊອຍຈຸເພິ່ນນີ້ ສອນຊອຍຈຸເພິ່ນ ສອນຊອຍຈຸເພິ່ນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ໂທນ ສຸດຍອດເລີຍ. ມີຊອຍຢູ່ນີ້ເລີຍເນາະ ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນ. ອັນນີ້ມີ ອັນນັ້ນມີລາບ. ອັນນີ້ຄືເຮົາບຸກຂຶ້ນຫ້າງ ຫ້າງເຮັດຢູ່ເຮັດກິນຂອງພີ່ນ້ອງຊົນເຜົ່າບຣູພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ເຮົາມາຢູ່ທີ່ເມືອງພີນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ເຂດເມືອງພີນ ຢູ່ເຂດເຊທະມ່ວງອະໄລພີ່ນ້ອງ. ພໍດີໄດ້ໂອກາດໄດ້ມາກໍເລີຍມາຖ່າຍພາບບັນຍາກາດໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງ. ບັນຍາກາດງານດອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄົນກຳລັງເລີ່ມມາ ເຈົ້າໜ້າທີ່ໄປຖ່າຍງານດອງອີກພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຈົ້າໜ້ອຍເພິ່ນເຮັດຜູກແຂນ. ເພິ່ນຖ້າເອີ້ນວ່າບລອງນະພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ບລອງ. ໂອ້ ก็มาซอยครับพี่น้องเอ้ย เนื้อสดๆเลยพี่น้องเอ้ย คักขนาดเลย แจ่วขมๆเลยพี่น้องเอ้ย คักขนาดเลย อื้อหือ
นี่จังกินอันเลย
ถือว่าสุดยอดเลย สุดยอดพี่น้อง สุดคัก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 หลาย นี่ครับ บุกถึงห้างเลย ฆ่าจักโตมื้อนี้นะงัว
สอง
สองโต โอ้ งัวสองโตพุ่นนะพี่น้องเอ้ย ถือว่าแผนกเฮ็ดกินพี่น้อง เริ่มฆ่าแต่จักโมง
บ่ายโมงบ่ บ่ายโมง
มาสองโตเลยแม่นบ่ ฆ่าไปเดียวเลย จนแจ้งจ่างป่างพี่น้องเอ้ย ฆ่าตั้งแต่เริ่มแต่ 1 โมง ถือว่าสุดๆเลย ห้างสูงขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ห้างบักสูงๆเลย โอ้โห พี่น้องเอ้ย เบิ่งความสูง โอ้ บักสูงเลย หมูหมาใกล้บ่ได้เลย โอ้ พอนมา พอนมา โอ้ คักได้เพิ่นนี่ได้ โอ้ ถือว่าสุดยอด สุดยอด ปิ้งหยังอันนั้นนะ โอ้ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย คัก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  ซอยแต่ซอยจุเจ้านี่แหละ เนื้อก็สดคักอีหลี แดงคักอีหลีเนื้อ โอ้ ซี้นงัวเผาพี่น้องเอ้ย คักขนาดเลย ยกด้วยบลอง เอิ้นบลอง โอ้ สุดยอดเลย ใส่จักสองสามจอกนี่ โอ้ย เซเลยได้นี่ บักบลองนี่ เหล้าขาวบ้านเฮา เหล้าขาวแหละพี่น้อง เว้าว่าเหล้าขาวทางพี่น้องทางชนเผ่าบรูเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นคือว่าบลอง บลองถือว่า โอ้ มา มาดู ดูพี่น้อง โอ้ย เนื้อคักอีหลีนี่ อ่ะ บีบบักนาวลงมานี่ คักขนาดเลย สุดยอดเลย สุดยอดเลย บลอง อันนี้เฮาบุกขึ้นห้างเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย เสียงปากกะแหบเลย โอ้ย เป็นหวัด หนาวหนาว ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวอันยังถ่ายอันนี้แล้วก็จังสิกินนำ เอ้ยเพิ่นอันเย็นบล่องให้พี่น้องเอ้ย แล้วว่าเหล้าขาวมันเลยพี่น้องโอ้ยบ่ไหวบ่ไหว ทางนี้เพิ่นกินแต่แท้ได้พี่น้องเพิ่นกินแต่ เหล้าขาว พวกเบียร์พวกหยังเพิ่นบ่ค่อยอันนั้นปานใดดอกพี่น้องเพราะว่าเพิ่นกินแต่เหล้า อ๋อ เออพวก ตื่นตั้งแต่1โมงวัน12โมงพี่น้องเอ้ยตื่นมาแล้วก็ มาคั่วงัว งัวสองโตมื้อนี้ คือว่าสุดๆไปเลยห้างเพิ่นนี่ ทีมงานเฮ็ดกินก็มีแต่ ทีมงานเขยได้พี่น้องเอ้ยเขยผู้ใดมาเป็นเขย เขาเอิ้นว่าเป็นเขยอัน ในเฮือนนี่หั้นนะพี่น้องหรือว่าในอันเขาเอิ้นว่าเชื้อหรือว่าอิหยังก็เขาเอิ้นว่าตระกูลอิหยังของนี่นะเพิ่นเอิ้นโคตรหั้นนะเออ บ่พรก็บ่เข้าใจพี่น้องว่า เพิ่นเว้าว่าแนวใดเพิ่น แต่ว่าผู้ใดมาเป็นเขย ก็ต้องมาจุ่มกันแบบนี้แหละพี่น้องมา เออโดยว้าว สุดยอดเลยสุดยอดเลย โอ้ย เนื้อก็ได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มาพานตอนใหญ่ตอนดีคักแท้นี่ โอ้สุดๆเลยพู สุดๆไปเลยพี่น้องเลยเป็น ขึ้นหางครั้งแรกพี่น้องหางของพี่น้องชนเผ่าบรู หางเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพู โอ้ผักเพิ่นก็ได้พี่น้องผู้โจมมาให้กันกิน ป้าโถโจมมาเป็นอันนั้นเลยเนาะสิหมดอยู่บ่ล่ะบัดนี้ <laughs> เออ โอ้ ผักบัวพี่น้องเพิ่นสิซอยใส่ลาบใส่ก้อยเบิ่งดูพู มีแต่ผู้ชายแต่พี่น้องเฮ็ดกินทางเทิงบ่ได้มีผู้หญิงเข้ามาเฮ็ดปานใดเพิ่นให้แต่ผู้ชายเข้ามา มีแต่ผู้ชายเข้ามาพี่น้อง มีแต่ผู้ชายเข้ามาเฮ็ดกินกินเทิงห้างบ่ให้มีผู้หญิงขึ้นมาใกล้เลยนะผู้หญิงมีแต่ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินทางลุ่มเป็นต้มเป็นแกงเป็นอบ อิหยังให้ผู้ชายหมดพี่น้องผักลาบซอยลาบอิหยังทุกอย่างพี่น้องมีแต่ ผู้ชายเป็นคนเฮ็ดบ่รู้พี่น้องเต็มห้างอ๋อ เป็นคักอะไรพี่น้องอันนี้เป็น วิถีชีวิต หรือว่าเป็นฮีตคองประเพณีของพี่น้องชนเผ่าบรูหรือว่าชนเผ่าลาวเทิงพี่น้องโอ้ สุดยอดเลยพวก อันนั้นก็ โอ้ ตอนนั้นก็มี ซอยจุพี่น้องโอ้คักอะไร ຄັກໆໆ ຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ຄັກຫຼາຍ. ງົວຄວາຍ ງົວສອງໂຕງານດອງ. ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ງົວສອງໂຕບັກໃຫຍ່ເລີຍ. ເອົາ ໂອເຄເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເດີ ສຳລັບຄລິບຂຶ້ນຫ້າງເຮັດກິນຂອງພີ່ນ້ອງຊົນເຜົ່າບລູ ຫຼືວ່າພີ່ນ້ອງຊົນເຜົ່າລາວເທິງ ຢູ່ເຂດເມືອງພີນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດພີ່ນ້ອງ. ກະຊິໄດ້ຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ນະພີ່ນ້ອງ. ຖ້າເບິ່ງຄລິບຍັງມີອີກຄລິບດອງພີ່ນ້ອງ ຍັງມີຄລິບງານດອງອີກ ຊິພາພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງວ່າເພິ່ນເຮັດແນວໃດພີ່ນ້ອງ ຮີດຄອງເພິ່ນ ຕາມຮີດຕາມຄອງເພິ່ນ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຄລິບໜ້າພົບກັນໃໝ່. ສຳລັບຄລິບນີ້ ສະບາຍດີ.